สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า คนที่อิจฉาคุณหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ย เขามักจะพูดถึงคุณหรือว่านินทาคุณเรื่องอะไรลับหลัง สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณและพลังงานของคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณนะ แอริสราศีเมษธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลมนะ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ วิโกราศีกันธาตุดิน อคอเรสราศีกุมธาตุลม และลิบบ้าราศีตุลธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี หนึ่ง สิบสาม หก ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด ห้า แล้วก็เจ็ดนะคะ เดี๋ยวมาตรวจสอบอักษรย่อ ของคนที่อิจฉาคุณนะคะ อาจจะเป็นบุคคลใกล้ตัวนะ คนรู้จักเพื่อนที่ทำงานได้นะคะ คนที่คุณสงสัยเนาะ มีตัว L มีตัว X R C Z นะคะ S O G U N B bird นก V P พริกหมูและ W นะคะ สามารถกดพอหยุดที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณ เพื่อตรวจสอบอักษรย่อตรวจสอบราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพลังงานของคุณและคนที่อิจฉาไม่ชอบคุณ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันนะคะ พลังงานของเขาคนนี้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันกับคุณเนาะ พลังงานของคนที่อิจฉาคุณเนี่ย คลิปแรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทาง เป็นแนวทางเนาะ ไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ สิ่งใดที่อภัยได้ก็อภัยนะคะ มันเป็นผลดีต่อเรานะ จิตใจของเรานะคะ พลังงานของคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณเป็นพลังงานของใครบ้าง เด็กถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ช่างพูดช่างเจรจา ช่างฉอเราะนะ พลังงานของคนที่ ปากหวานคุยเก่งคุยสนุกนะคะ พลังงานของคนที่คุ้นเคยรู้จักในที่ทำงาน พลังงานของคนที่ตัวของคุณ สงสัยว่านะ คุณสงสัยว่าคนคนนี้มักที่จะพูดหรือว่านินทาคุณ คุณสงสัยว่าคนคนนี้เวลาที่คุณเดินเข้าใกล้เขานะคะ เวลาที่เขาคุยอะไรเนี่ย เขามักที่จะเดินหนีคุณ คุณสงสัยว่าคนคนนี้นะ มีความรู้สึกไม่ชอบที่เห็นคุณเด่นดีกว่า รวยกว่า สวยกว่า นะ เก่งกว่า คุณสงสัยว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ มักที่จะพูดแซะแหย่กระแนะกระแหนคุณนะคะ ไม่ชอบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณเนี่ย คือมันเป็นพลังงานทั้งหมดนะคะ อาจจะมีถึง เจ็ดแปด คนได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ แต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่เหมือนชีวิตครอบครัวไม่มีความสุข เรื่องราวชีวิตครอบครัวของเขาเนี่ย คุณไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาเลย แต่เขารู้เรื่องราวของคุณ เขาเหมือนทำเป็นหวังดีกับคุณนะคะ เป็นเหมือนพูดดีหวังดีกับคุณต่อหน้า แต่ลับหลังนะคะ อาจจะพูดอย่างอื่นด้วยก็ได้ เขาเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ มีความที่อยากเด่น อยากดัง อยากดี อยากได้ อยากประสบความสำเร็จ แต่ทำไม่ได้อย่างคุณนะคะ แล้วก็พลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่แบบต่อหน้าพูดดี ลับหลังพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะสัมผัสรับรู้ได้ด้วยตัวเองหรือว่าคนอื่นๆบอกเล่ามานะคะ นี่คือคนที่เขาเอ่ออิจฉาคุณแล้วก็คิดไม่ดีกับคุณหมั่นไส้คุณชอบแซะชอบแหย่คุณนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ทำไมเขาถึงต้องอิจฉาหรือว่าชอบพูดถึงคุณ ตัวตนของคุณพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ทำไมเขาชอบพูดถึงคุณแล้วก็อิจฉาคุณสิบคทาอิลิเวิร์ตเขาบอกว่าคุณสบายแล้วนะคะ คุณไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่ามีความสุขกับสิ่งที่คุณทำไม่ต้องหนักอกหนักใจไม่ต้องพบปะผู้คนอะไรมากมายนะคะ เหมือนคุณหลุดพ้น ออกจากสภาวะปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะคะ ไปใช้ชีวิตนะที่มั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุขนะ มีอาชีพการงานธุรกิจการงานที่ตัวเองรักนะ ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ มีชื่อเสียงมีความร่ำรวยประสบความสำเร็จนะ มีคนห้อมล้อมนะ มีคนสรรเสริญยกย่อง และนะคะ พลังงานคุณน่ะ คือแบบมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วนะ เดอะสตาร์เนี่ยมีชื่อเสียง สวยรวยเก่งนะคะ ประสบความสำเร็จนะ ทำงานสบาย อาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวอาชีพส่วนตัวนะ ร่ำรวยมั่งคั่ง ดูแลตัวเองได้ เลี้ยงดูตัวเองได้นะ แม้จะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว แต่นะ คุณมีเงินน่ะนะ คุณมีความสำเร็จ คุณมีความสุขนะ คุณเหมือนกับเรียกว่าไม่ต้องหนีปัญหาต่างๆ ไม่ต้องหนีบุคคลรอบข้าง ไม่ต้องหนีในเรื่องของคนที่มายุ่งวุ่นวายกับคุณแล้วอ่ะ คุณอาจจะใช้ชีวิตส่วนตัวทำธุรกิจการงานส่วนตัวในพื้นที่ของคุณอารมณ์เนี้ยนะคะ มีความสุขเดอะสตาร์นะ มีความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของการให้หลุดพ้นในเรื่องของความทุกข์ได้ เป็นการพูด การสร้างแรงบันดาลใจก็ได้นะคะ หรือว่า healing เยียวยาคนอื่นนะ เรามาดูกันว่า คนที่อิจฉาคุณ คนที่ไม่ชอบคุณนะคะ คนที่อิจฉาคุณ คนที่ไม่ชอบคุณ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ และเขาไม่ชอบคุณเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่หนึ่ง เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไร The Hangman in Reverse ถามว่าคือเขาคิดเรื่องของคุณมากๆนะ คิดในเรื่องของความสำเร็จของคุณ คิดในเรื่องของชื่อเสียงนะ คิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการทำงานของคุณนะ คุณมีการเปลี่ยนแปลงออกงานย้ายงาน หรือว่าไปทำงานที่แบบเรียกว่าไม่เปิดเผยตัวตนอะ อารมณ์ที่เหมือนกับว่าไปทำงานที่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไปทำงานอิสระนะคะ แล้วก็มีความสุข เอ่อ อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แล้วก็เหมือนกับพวกเขาเนี่ย คือสอดรู้สอดเห็นมากเลย อยากรู้ความเป็นไปเป็นมา วิถีชีวิตของคุณว่าคุณมีความสุขยังไง มีความสุขแค่ไหน งานที่ทำเป็นยังไงนะ ทำให้รวยไหม หรือว่าประสบความสำเร็จไหม มีชื่อเสียงขนาดไหน ทำอะไรบ้าง The Sun นะคะ แล้วคุณเหมือนกับปิดเงียบในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณนะ แต่สิ่งที่เขารู้ก็คือ คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำมากๆนะคะ แต่สิ่งที่เขาอยากรู้คือ เอ่อ คุณมีปัญหาเรื่องการงานหรือเปล่า ไอ้ที่เปลี่ยนงานย้ายงานออกไปเนี่ย เออ เป็นยังไงอารมณ์นี้นะคะ ก็อยากจะรู้ว่ามีปัญหาบ้างไหม มีความทุกข์เรื่องอะไรไหม หรือว่ามีความสุขยังไงนะ ประสบความสำเร็จแค่ไหนนะคะ และนะพลังงานของคนที่อิจฉา คนที่ อยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของคุณนะมีการส่องมีการดูแต่ก็อาจจะ มีการติดตามแล้วก็รู้สึกว่าคือแบบทำอะไรไม่ได้ กลั่นแกล้งคุณไม่ได้นะคะน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานบุคคลใกล้ตัวคนรู้จัก ที่เขานะคะเหมือนกับว่ารู้สึกว่าคุณนะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้ว กับสิ่งที่ตัวเองทำและแล้วก็มีงานนะที่สร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จนะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากอีกต่อไปประมาณเนี้ยนะคะมันเหมือนกับว่าเขาคิดว่าคุณน่ะน่าจะโชคดีมีความสุขแล้วกับสิ่งที่ทำณตอนนี้เวลานี้เรามาดูซิว่า คนที่อิจฉาเมื่อมีการส่องมีการดูนะคะถ้าเขา ส่องแล้วเขาไม่เห็นอะไรนะคะแล้วเขาไปพูดหรือว่านินทาคุณเรื่องอะไรบ้าง นะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยคือเหมือนกับ เคยมีเรื่องราวมีปัญหาทุกข์ใจไม่สบายใจนะคะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้ นะคะที่ประสบความล้มเหลวนะคะมีปัญหาเรื่องของการเงินแล้วก็ นะคะไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้อารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เหมือนกับ คือมีความทุกข์มีปัญหามีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะการถูกฟ้องร้องนะในเรื่องของคดีการเงินอะไรเงี้ยนะเขาก็เลยเหมือนกับว่าคือคุณก็คงจะหนี นะหนีปัญหาไปหรือว่าหลบซ่อนไปนะอาจจะมีความรู้สึกอับอายผู้คนนะคะแล้วก็เหมือนกับ หนีหนี้อะไรเงี้ยนะประมาณนี้แบบว่าพูดพูดว่าคุณคงจะหนีหนี้หนีปัญหาในเรื่องของการเงินนี่แหละอับอายผู้คนไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะนี่นินทาคุณเรื่องการเงินว่าคุณหนีหนี้นะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน และนะคะ คนเหล่านี้นินทาเรื่องคุณนะคะในเรื่องของการที่แบบเหมือน อ่า หน้าที่จะมีการ แต่งงานมีชีวิตครอบครัวนะคะมีสามีมีป๋าเลี้ยงหรือเปล่านะคะประมาณพูดแซวพูดหยอกเล่นนะคะมีป๋าเปหรือเปล่ามีคนดูแลหรือเปล่าอารมณ์เนี้ยในเรื่องของการเงินนะนะเออไปแต่งงานมีครอบครัวใหม่หรือเปล่านะคะประมาณนี้เลย นะถ้าแบบคุณเป็นเคยเป็นสาวโสดเป็นหนุ่มโสดนะก็คงจะไปแต่งงานไปมีครอบครัวนะมีป๋ามีเสี่ยเลี้ยงแล้วมั้งนะคะคงมีความสุขไปแล้วแหละนะอยู่กับครอบครัวนะคะ และเขาก็นินทาคุณนะพูดถึงคุณประมาณที่ว่าถ้าคุณทำงานแล้วคุณแบบเออ เลี้ยงดูตัวเองอารมณ์นี้นะคะแล้วคุณเป็นพลังงานของ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หน้าที่จะมีคนมาจีบคุณแหละนะคะก็หน้าตาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร นะคะ ก็มีคนมาจีบแต่ไม่เอาสงสัยเลือกนะคะ ประมาณนี้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่เลือกมากเลือกเยอะในความสัมพันธ์ มีคนมาจีบก็ไม่เอาทำเป็นเก่งนะคะ หาเงินเองเลี้ยงดูตัวเองได้เนาะประมาณนี้นะ ก็ไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาจีบมาสานสัมพันธ์เนี่ยนะ ถ้าลำบากจริงๆนะทำไมไม่มีแฟนไม่แต่งงานสักทีก็ได้นะคะ และเขาก็พูดถึงนินทาคุณนะคะในในรูปแบบของการที่ ตัวของคุณเนี่ย มีปัญหาความรักเนาะ เออถ้าแบบปัญหาความรักที่ไม่สมหวังนะปัญหาความรักที่เหมือนกับอกหัก หรือว่ามีคนทำให้คุณอกหักก็ได้หรือว่าคุณไปแอบรักไปแอบชอบใคร นะก็รู้สึกว่า ปัญหาความรักนั้นนะยังไม่ถูกเคลียร์นะคะยังคาราคาซังกันอยู่เลยนะคะยังทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ายังมีการตกลงกันอยู่เลยยังไม่จบไม่สิ้นเลยนะเออถ้ามีแฟนมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาความรักย้ายงานเปลี่ยนงานไปแล้วแต่ก็ยังเหมือนกับว่าคือก็จะมีความสัมพันธ์อยู่กับคนในครอบครัวอยู่แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นครอบครัวที่ มีความสุขนะคะ แต่ยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะยังเคลียร์กันไม่จบเลยเนี่ยนะคะอาจจะเป็นปัญหาคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะที่เป็นห่วงโซ่กันหรือว่าที่เป็นปัญหาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอารมณ์นี้นะคะ แล้วก็นะเขานินทาคุณเรื่องคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานนะเออมองว่าคุณเนี่ยมีในเรื่องของ การทำงานนะอาชีพการงานที่แบบอาจจะเป็นงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณสร้างความสำเร็จให้กับคุณในเรื่องของการเงินด้วยก็รู้สึกว่าคุณน่าที่จะมีการวางแผนการลงทุน บางสิ่งบางอย่างเพื่ออนาคตข้างหน้าของคุณประมาณนี้นะคือเหมือนกับรายได้ที่ทำอาชีพที่ทำนะแล้วก็เหมือนกับว่ามีการลงทุนทำธุรกิจ บางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเองในอนาคตข้างหน้านะคะจะได้ไม่ลำบากนะก็รู้สึกว่าถ้าแบบเป็นพลังงานของคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายน่าที่จะมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายพอสมควรกับการที่จะใช้ชีวิตที่สุขสบายในบั้นปลายอนาคตเขาบอกงี้โอ้ยนะคะก็ชีวิตของคุณนะคะประมาณนี้ว่าเขานินทาว่าชีวิตของคุณเนี่ยคงจะไม่ลำบากอะไรหรอกมั้งอนาคตข้างหน้าคงจะสุขสบายร่ำรวย นะคะและชีวิตของคุณก็มีในเรื่องของการ เอ่อทำงานทำธุรกิจนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็มีในเรื่องของ เอ่อทรัพย์สินเงินทองที่เรียกว่า นะคะมีรายได้มีกำไร นะมีในเรื่องของการที่เหมือน พอกินพอใช้นะคะ คือเหมือนกับชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าที่เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานเนี่ยนะก็รู้สึกว่าคงจะไม่มีรายจ่ายอะไรแล้วแหละนะคะ คงจะมีรายรับนะ คงจะเหมือนกับว่าหาเงินเก็บออมนะไปใช้เพื่ออนาคตข้างหน้ามั้ง มีความสุขสบายแล้ว กินเที่ยวดื่มสุขสบายแล้วไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องอะไร หรือว่าเออถ้ามีลูกมีเต้านะ มีลูกมีหลานเนี่ยก็คงจะเหมือนกับว่าไม่ได้มีภาระอะไรแล้ว ลูกเต้าคงจะเติบโตแล้วนะ ไม่ได้ลำบากอะไรประมาณนี้ ก็นินทาคุณในรูปแบบนี้ว่าคุณเนี่ยคือที่ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานไปไปอยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตมีความสุข แต่ก็อาจจะมีปัญหานะคะ ที่ในเรื่องของการเงินนะคะในอดีตเก่าๆเนาะที่มันเหมือนกับเรียกว่าอาจจะเป็นสภาวะหนี้สินการใช้จ่ายต่างๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณณตอนนี้เวลานี้น่าที่จะมีการลงทุนนะคะ ก็คงจะไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินก็เลยนะคะ ไปทำธุรกิจการงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรามาดูซิว่าในเรื่องลบๆนะคะ เรื่องลบๆ เรื่องไม่ดีพลังงานลบๆที่เขานินทาพูดถึงคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้าง The Star เรื่องลบเหรอเนี่ย The Star เนี่ยก็บอกว่าคุณก็สวยก็หล่อก็ดูดีมีเสน่ห์นะ แต่ทำไมถึง เออทำไมถึงเรียกว่าไม่มีใครมาชอบ หรือว่าไม่มีแฟนหรือว่าไม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าไม่แต่งงานใหม่อารมณ์เนี้ยอารมณ์เหมือนผูกติดอยู่กับในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าเหรอนะคะยังไม่ปล่อยวางในเรื่องของความรักเหรอ เออยังมีการติดต่อนะกับคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าเหรอ หรือว่า เออเรียกว่าชีวิตรักเก่านะมันสร้างความปวดร้าวให้คุณเหรอทำไมคุณถึงไม่มีการแต่งงานเริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับคนโสดนะ แต่ถ้าสำหรับพลังงานของคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเขามองว่าคุณเนี่ยยังไม่เลิกกับภรรยาเก่าสามีเก่าทั้งๆที่ภรรยาสามีเก่านะคะก็อาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็อาจจะไปแต่งงานใหม่แล้ว หรือว่ามีความสุขแล้วแต่คุณนะคะยังจมปักอยู่กับอดีตอยู่นะประมาณนี้เลยนะนี่คือเรื่องลบๆของคุณที่คนที่อิจฉาคุณนินทาคุณนะฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ